สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้อยู่กับสกินฟรีนะคะ จากเพื่อนสีตีป้อมอ่านปั๊บรับเลยเอ้ยมันยังไงเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบ นะคะถึง สิบแปด ก็ประมาณ แปด วันนะคะ ก็คลิปนี้นะช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะแล้วหลักก็จะมีตัวอันนี้ก็เป็น วาเลนนะคะ มีเลียวมะมีเอ่อ อันนี้เหมือนตัว คิวเลนหรือเปล่าอ่ะไม่แน่ใจนะคะ มีลิเลียนามีแก๊กมีค่ะเป็นนี่นะคะอันนี้มุน่าจะมูหลานนะ แล้วก็มีไอรีและมี อันนี้น่าจะเป็นบัตเตอร์ไฟนะคะ ถ้าตัวไหนผิดก็ขอไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า สกินที่แจกมันเยอะเหลือเกินนะคะอ่ะกดทีเข้าไปดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาปุ๊บ
สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวยไว้เล่นราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท พี่ขอแนะนำเพจ แอดมินต้น ดี พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยไม่มีโกง ช่องพี่รับประกันความปลอดภัยได้เลย ใครสนใจ ไอ ดี ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็จะเป็น อุ๊ย ROV ฉลองครบ หก ปีก็บอกเลยนะคะ เราเล่นมาตั้งแต่ปีแรก ๆ เลยก็คือนานเหมือนกันเด้อนี่นะคะ เข้ามารับชมกิจกรรมสกินฟรีนะคะ จากเพื่อนสีตีป้อมพร้อมรับรางวัลสุดพิเศษ เปิดบันทึกไปเลย อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ การขอความยินยอมปึ๊บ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 กดยอมรับไปปึ๊บกดยอมรับไปนะคะอันนี้ก็จะเป็น ตั้งแต่ หก ปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งสิบมีฮีโร่เข้าร่วมสนุกที่สิบ หนึ่งร้อยสิบสองตัวและการต่อสู้ทั้งหมดถึง เยอะมากนะคะ มาฉลองร่วมความสำเร็จนี้กันนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นจนถึงตอนนี้เอามีสกินรวมทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบสอง อันนี้ก็เหมือนเขาเกินๆนะคะ ในวัน ROV Day นะคะ ได้มีการฉลองจากสกินใหม่ถึง สาม สกิน ก็จะมีสกินนี้อ่าเป็นมาจ้านะคะ ดาซี่อ่านมีเตียวเซียนนะคะ แล้วก็ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น เหมือนเขา เกริ่นเกริ่นอะสกินนะคะ <laughs> อ่ะไม่ถึง อันนี้นะ ตั้งแต่นี้คุณได้เข้าร่วมมาแล้วฮีโร่ที่ใช้มากที่สุด อัตราฮีโร่ที่มีการชนะมากที่สุดนะคะ อ่ะก็จะเป็นสกินที่ใช้มากที่สุดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันดับสูงที่สุดก็เป็นคอนคูลเลอร์ประมาณนี้นะคะ ก็ต่อไปขอบขอบคุณนะคะ ยินดีด้วยคุณเล่นร่วมสนุก ROV เป็นเพื่อนแท้นะคะอ่ะขอแคปภาพความทรงจำดีกว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย ผู้เล่นตึ๊ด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 เพื่อนแท้อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำไงต่อ <laughs> เพื่อนแท้ อ่ะแล้วทำไงต่อเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะกด refresh มานะคะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน แต่เรากดให้มันเร็วๆดีกว่าเขาเกินเยอะอะ เอาแบบเอาเข้าเนื้อหาดีกว่านะคะ ขอบคุณนี่นะคะ เพื่อนแท้ ROV สามารถรับได้กล่องจดหมายนะคะ โอเคค่ะ และตอนนี้เราก็เข้ามาที่กล่องจดหมายกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้าง กดมาตรงนี้นะคะ กล่องจดหมายแล้วก็จะได้รับนี่นะคะ เป็น Event Reward นะคะ กดรับไปก่อนปุ๊บก็จะเป็นกล่องปริศนา เอ ไอ ซี แต่กล่องมันจะเป็นไม่เหมือนกล่องสีทองกล่องสีอะไรนะทุกคน อันนี้จะเป็นกล่องสีน้ำเงินประจำ เอ ไอ ซี หรือเปล่า กล่อง เอ ไอ ซี สกินระดับ จะมีกล่องสกินหรือฮีโร่นะคะ จะเป็นสกินระดับ สาม ดาวนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ อ่ะ สกินระดับ สอง ดาวนะคะ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ สกินระดับ หนึ่ง ดาวนะคะ สี่สิบจุดศูนย์ แล้วก็ฮีโร่ สี่สิบจุดศูนย์ ก็อยู่ที่ดวงนะคะ ว่าจะได้อะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวเราขอทำใจในการเปิดว่าเราจะได้อะไร แต่มันแต่มันวิธีรับมันง่ายมากทุกคนแค่เข้ามากดกดกดแล้วก็ได้สกินเลยนะคะปุ๊บแล้วเราก็เข้ามาตรงนี้ตรงนี้นะ กดใช้ไปนะคะ แล้วเราก็จะได้สกินอะไรเนี่ย เราจะได้สกินปุ๊บหรือเราจะได้ฮีโร่ได้อะไรเนี่ยได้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 เฮ้ยอุ้ยเราได้กล่องสกินระดับสองดาว oh my gosh นะคะ แสดงว่า ROV รักเรา เปิดเพื่อลุ้นรับสกินถาวร ก็จะมีอ่าหลายตัวอยู่เด้อประมาณนี้ <laughs> ให้อะไรกดใช้ไปนะคะ เปิดเพื่อลุ้นรับ อ๋อลุ้นรับแล้วเราก็จะได้ ได้อะไรเนี่ย ได้ เฮ้ยทุกคนเราได้เป็นคาเฟนี่เมโลดี้ อุ้ยน่ารักมากนะคะอู้ oh my god นะคะคาเฟนี่ของรางวัลขั้นสูงอันนี้คืออันนี้ก็ไม่น่าเกี่ยวกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็เปิดกล่อง <laughs> เปิดให้ดูเฉยๆนะคะ กล่องอะไรประมาณนี้ เอ้ย มานะคะ กดใช้ไปแล้วก็เปิดไปแล้วเราก็จะได้ ห้าร้อย รูนนะคะ อ่ะ ใครไปได้สกินตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปรับสกิน ROV นะคะ ก็สามารถเข้าไปรับได้ แต่เราได้กล่อง แต่เราได้กล่องสกินระดับ สอง ดาวเลยนะเว้ยทุกคน รู้สึกว่าเออ ก็ดวงก็ ROV ก็รักเราอยู่แหละนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ แต่กิจกรรมนี้ดีมากนะคะ อยากให้ทุกคนไปรับแล้วก็ไปเล่นกันนะคะ เผื่อแบบจะได้มีสกิน ROV สวยๆฟรีๆไปเล่นกันนะคะ คลิปนี้ก็ก็จะมีเท่านี้นะคะ ใครชอบกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ